ทริปนี้จะพาไปชมนะคะ ความงดงามของผาหมอกมิวายช่วงหน้าฝนกันค่ะ ซึ่งปกติเราจะมาเที่ยวที่วัดชัยมงคลกันปกติบ่อยมากอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้จะขอผ่านก่อนค่ะ ขอแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะขี่กันไปต่อค่ะ จะบอกเลยว่าผาหมอกมิวายนะคะ เป็นสถานที่ที่เราจะไปครั้งแรกเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ความตั้งใจของทริปนี้ก็คือจะไปถ้ำโสดานะคะ ไปช่วงหน้าฝนจะได้มีน้ำตกสวยๆแต่ก่อนที่จะไปถ้ำโสดานะคะ เราจะพาไปเที่ยวผาหมอกมิวายกันก่อนค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่เมย์กับพี่ล็อตเช่นกันค่ะ ระหว่างทางที่ขึ้นไปผาหมอกนะคะ จะบอกว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ร่มรื่นเย็นสบายมากๆ แล้วก็ยังมีป้ายนะคะ ให้ระวังสัตว์ป่าด้วยค่ะ เราต้องขับกันอย่างระมัดระวังมากนะคะ เนื่องจากทางโค้งแล้วก็ถนนลื่นค่ะ ซื้อบัตรเข้านะคะ 30 บาทค่ะเข้ามานะคะ ถ้าช่วงที่แบบว่าหน้าหนาวหรือช่วงหมอกนะคะ จะสวยมากค่ะที่นี่ นี่คือจุดชมวิวนะคะ ผาหมอกมิวายค่ะ
ที่แรกที่เรามากันก็จะเป็นผาหมอกมิวายนะคะ นี่ มาสายแล้วไม่มีหมอก นี่ทุกคน เต็งอยู่ไหน เห็นไหม เห็นผาไหม เห็นไหม ที่นี่คือที่แรกที่เราแวะกันมาเที่ยวนะคะ คือผาหมอกมิวาย จังหวัดร้อยเอ็ดนะจ๊ะ นี่ มาชมผากันก่อน เดี๋ยวเราไปต่อที่ถ้ำโสดาค่ะ
เก็บบรรยากาศมาให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่เรามาจะไม่มีหมอกค่ะ แต่ขากลับจากนี้นะคะ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปอีกหลายมุมเลยค่ะ ก่อนที่จะไปถ้ำโสดา เพราะระหว่างทางที่เราขับรถมาที่ผานะคะ จะบอกว่าข้างทางสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขากลับจะแวะถ่ายรูปสักนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยต่อ EP หน้านะคะถ้ำโสดาน้ำตกสวยมาก ที่เขาบอกกันว่าธรรมชาติข้างทางมักสวยงามเสมอ วันนี้ได้พบคำตอบแล้วค่ะ ถึงเราจะรีบขึ้นไปดูหมอกกันที่ผาหมอกวิวายก็สัญญาว่าจะลงมาแวะข้างทางค่ะ เพราะว่าระหว่างที่ทางขึ้นไปอะค่ะ พบว่าธรรมชาติของที่นี่สวยงามมากๆ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งค่ะ ที่เรามองเห็นตั้งแต่ตอนขึ้นไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีป้ายบอกว่าเป็นลานลั่นทมค่ะ จะมีต้นไทรใหญ่ๆหลายต้นแบบนี้เลยค่ะ พี่เมย์กับพี่ลอชอบมากๆดูใจมุมนี้กันเสร็จเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อคะ เราจะไปถ้ำโสดากันต่อนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันนะคะ เราจะไปดูซิว่าวันนี้น้ำตกจะมีน้ำไหม
ไปค่ะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือถ้ำโสดานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตอนนี้เราก็ช้ากว่ากำหนดการไปมากพอแล้วนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่เพลิดเพลินกับความสวยงามของบรรยากาศข้างทางค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เดินทางมาผาหมอกมิวายแล้วก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะไปค่ะ เราไปเดินทางกันต่อนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องถึงถ้ำโสดา แล้วก็ไปดูน้ำตกสวยๆกันค่ะ ก่อนอื่นขอแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ เพราะเราเจอตู้หยอดเหรียญน้ำมันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ
อุ้ยสวยมาก
นี่คือน้ำตกถ้ำโสดาจังหวัดร้อยเอ็ดก่อนที่เราจะมาเจอน้ำตกสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่มาที่ไปก่อนที่จะมากันก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาย้อนกลับไปดูว่าเราเริ่มต้นจากที่ไหน และกว่าจะมาถึงน้ำตกถ้ำโสดาเรามากันยังไงค่ะ
โอ้ตอนนี้เราก็จะไปถ้ำโสดากัน
เราเดินทางออกจากผาหมอกมิวายนะคะ
ทางไปทางไป
ตรงมาที่วัดถ้ำโสดากันเลยค่ะ เพื่อที่จะมาดูน้ำตกค่ะ ระยะทางนะคะไม่ได้ห่างกันมากเลยค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาจอดรถกันก่อนนะทุกคน นี่คือที่จอดรถของเรา
ดีสุดแล้วมั้ง ก็เที่ยงเลยนะ ไปก่อนใช่ไหม
ไปก่อน
โอเค เพราะว่าจะได้นั่งยาวๆนะ
ใช่
ถ่ายเลยนะ
ใช่
ถ่ายเลย
ยังนะ
ทางเดินที่จะลงไปน้ำตกนะคะ ตลอดเส้นทางก็จะมีร้านค้าค่ะ มีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่ม
เราขึ้นตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะถึงตรงจุดนู้นแล้วเราก็จะลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะไปดูน้ำตกกันว่าวันนี้มีน้ำไหมนะคะ
เก็บภาพวิวบรรยากาศนะคะ ทางที่จะลงไปน้ำตกค่ะ บรรยากาศสวยงามแบบนี้เลย
ถึงแล้ว
นั่นไงหินอันนั้นอ่ะ
ถึงแล้ววัดถ้ำโสดา <laughs> โอเค นี่คือทางลงน้ำตกนะคะทุกคนเห็นไหมเราจะต้องลงไปข้างล่างนะคะนี่ทางลง
เดินง่ายเดินง่าย
เดินง่ายเดินง่ายหอบแล้วตอนเนี้ยเราจะต้องลงไปข้างล่างเหมือนทางลงตรงนี้เลยเห็นไหมทุกคน ฮะ
เสียงน้ำตก
เฮ้ยมีน้ำตกเสียงน้ำตกเหรอ
ใช่
เดินง่ายเดินง่าย
นี่ไงที่เราถ่ายรูป
รู้สึกว่า เราจะโชคดีเหมือนจะมีน้ำตกเพราะได้ยินเสียงน้ำ
เดินง่ายเดินง่าย
นี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือทางลงไปข้างล่างนะคะเขาจะมีบันไดแล้วก็มีราวจับให้แบบนี้เลย เดินง่ายเดินได้ นี่เป็นบันไดลงอย่างนี้เลย แล้วก็ลงไปจนถึงนู่นเลยค่ะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะทุกคน คิดว่าวันนี้เราน่าจะเจอน้ำตก คุณรัต <laughs> ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราเดินลงไปกันข้างล่าง วันนี้เรามาตามหาน้ำตกกันค่ะ อากาศดีมาก
ทำดี ทำเดียว
เดินง่ายเดินง่ายรอด้วย <laughs> คิดว่าโชคดีต้องเจอน้ำตกแน่ๆ
นี่ไง
คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะทุกคนฝนตกติดกันแบบหลายวันมาก
นี่ตรงนู้นเลย
แล้วน้ำมันก็เลยเยอะแบบนี้เลยทุกคนใครที่ไม่เคยมาวัดถ้ำโสดานะคะ น้ำสวยมาก
อันนี้ยังไม่ใช่น้ำตกที่เรากำลังมองหานะคะ อันนี้เป็นระหว่างทางที่จะไปค่ะ ระหว่างทางก็จะมีน้ำตกเล็กๆ แบบนี้นะคะ ไปตลอดทางเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าน้ำด้วยนะคะ เนื่องจากคลิปนี้ยาวแล้วล่ะ คลิปหน้าแล้วกันค่ะ มาดูน้ำตกจริงๆเลยว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ
แบตเขาหมด
อ้าวแล้วจะชาร์จยังไง
เขาชาร์จได้เจนคอยดูนะเขามีใส่อันนี้ใช่ไหม นี่เลยเจนดูนี่ เห็นไหม กระเป๋าใบนี้เขาชาร์จแบตได้ ไม่เชื่อลองดู เอาเจงหน้าจอเนี่ยเห็นไหม ชาร์จแล้วเท่านี้เองมาป่ามาเขาก็ชาร์จได้แล้วเจงก็ชาร์จ กระเป๋าใบใหญ่ชาร์จแบตได้จ้า เห็นไหม ชาร์จแบตได้ โอเค
นี่เป็นวิวน้ำตกถ้ำโสดาจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำตกที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาไม่ผิดหวังแน่นอนน้ำตกน้ำเยอะสวยมาก น้ำตกแหล่งธรรมชาติที่สวยงามใกล้กับจังหวัดยโสธรของเรานี่เองค่ะ นี่คือน้ำตกถ้ำโสดา แต่ก่อนที่จะเห็นวิวสวยงามขนาดนี้กลับไปดูระหว่างทางก่อนค่ะ
อันเนี้ยทุกคนตรงจุดเนี้ยจะมีคนอ่ะบางคนเขาก็จะเอาหินมาเรียงเห็นปะตรงนี้ก็เป็นจุดน้ำตกนะคะ ไหนทุกคน สวย ใช่ไหม
ระหว่างทางเดินก็จะมีน้ำตกไปตลอดทางเลยค่ะ แล้วพี่เมย์กับพี่ล็อตก็สังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนที่มาที่เนี่ยก็จะเอาหินนะคะเรียงกันไม่รู้ว่ามีความเชื่อว่ายังไงพี่เมย์ก็ไม่ได้ถามมานะคะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยค่ะเดินผ่านกองหินเล็กกองหินน้อยที่เขาเรียงกันนะคะ นักท่องเที่ยวแต่ละคนที่มาเที่ยวกันที่นี่นะคะ มาเรียงกันไว้ค่ะแล้วช่วงทางเดินตรงนี้ก็ให้เดินระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะถ้ำค่ะ
อุ้ยสวยมาก
ขอเก็บช่วงเวลาแห่งความสุขตรงนี้ไว้นานๆเลยค่ะทุกคนแหล่งน้ำตกที่ใกล้พี่เมย์กับพี่ล็อตที่สุดแล้ว แล้วรู้สึกว่ามาครั้งนี้คือคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ และถ้ามาที่ถ้ำโสดานะคะ ก็ขอเชิญค่ะถ้ำสวยมาก เชิญชมองค์พระใต้ม่านน้ำตกกับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ก่อนนะคะ จากทางเข้าถึงม่านน้ำตกนะคะ ทุกคนใช้เวลาเดินทางประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ตรงนี้จะเป็นใต้ม่านน้ำตกนะคะ มีองค์พระให้เราสักการะกราบไหว้ค่ะตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้เลยนะคะอย่าลืมมาแวะกราบองค์พระสักการะกันก่อน แล้วค่อยเดินผ่านม่านน้ำตกลงไปเล่นน้ำตกต้องเดินลงไปอีก อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียง อยากเดินป่าเล่นน้ำตกไหว้พระแนะนำมาที่ถ้ำโสดาจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานี้เลยค่ะ นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของทริปถ้ำโสดาจังหวัดร้อยเอ็ดละค่ะ นึกแล้วก็ใจหายเหมือนกัน แต่ถ้ามีเวลาจะกลับมาเที่ยวใหม่อีกนะคะทริปนี้มาก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้คุณชายเร่งเครื่องมากเพราะว่าหิวข้าว เดี๋ยวเราเดินลงไปเพื่อหาอะไรทานกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนเราขึ้นมาเรายังไม่ได้ทานอะไรกันมาเลยนะคะ เดินลงมานะคะ เจอชาวบ้านอ่ะเอาเงาะป่ามาขายค่ะ คุณล็อตก็เลยอยากได้เอามาฝากคนที่บ้านนะคะ ก็เลยได้ซื้อค่ะ เป็นเงาะป่านะคะ ที่ชาวบ้านเก็บมาขายค่ะ เหมือนเงาะเลยนะ เหมือนเงาะแบบที่เราทานกันตามตลาดเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นเงาะป่านะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเขามีชื่ออะไรค่ะ ถ้าใครรู้นะ บอกพี่เมย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่เมย์กับพี่ล็อตก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
อีกกระเป๋าหนึ่ง พอได้เงาะป่าแล้วนะคะเราก็มานั่งกินส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวคุณชายกำลังเสิร์ฟน้ำเหมือนเดิมหน้าที่คุณชายคือเสิร์ฟน้ำ
ถือเป็นอีกทริปหนึ่งที่ใกล้บ้านและก็ฮิวใจมากๆเลยค่ะทำงานอยู่กับห้องอยู่กับบ้านนะคะ ได้ออกมาเจอธรรมชาติแบบนี้บ้างถือว่าได้ชาร์จพลัง